อ้าวท่าน
บ้านเดียวเต็มบาทเลยหลวงพี่
น้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปด พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นตึง เส้นเลือดขอด กับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้ วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี
การอันเป็นมงคลนั้นหนึ่ง เลิศ ประพรมน้ำมนต์ธรณีสารเพื่อล้างสถานที่อันนี้ต้องให้พ่อเขียนประพรมเทียมน้ำพุทธมนต์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย ที่สำคัญหลายครั้งและนำมาทำที่ ให้บนหลวงพ่อประพรมน้ำพุทธมนต์ครับ นี้พ่อท่านเขียนประพรมน้ำพุทธมนต์ เพื่อให้สถานที่ เกิดความ ศักดิ์สิทธิ์ โบราณการก่อนการอัญเชิญตัวเทพยดา จะต้องประพรมมนต์ธรณีสาร บริสุทธิ์ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ความเป็นมงคลจงเกิดขึ้นขอให้ความเป็นสิริฤาษีจงเกิดขึ้นแก่บรรดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย